สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับยังดูไม่สะใจเมื่อสักครู่นี้นะครับอาจจะ มัน adventure ไปหน่อยนะครับเพราะว่ามันอยู่กลางป่านะครับเดี๋ยวผมจะตัดให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงครับมาดูไปพร้อมกันนะครับตัวนี้ใหญ่นะครับไปเรียกว่าครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งกว่าแล้วประมาณนี่เลย ดูหน้า ดูนะสุดหน้าเลื่อยนะครับสุดหน้าเลื่อยตรงนี้ผุก็จริงนะครับแต่ว่าอีกที่หนึ่งนะครับถ้ามาดูตรงนี้นี่คือไม่ผุนะครับสดๆนะตัดเต็มๆเดี๋ยวเอาตัดท่อนเต็มๆนี่แหละนะผุเฉพาะช่วงหน้าแล้วก็ช่วงนี้นะครับไม่ได้ผุนะเดี๋ยวเพื่อนๆดูไปพร้อมกันเลยนะครับ อ่ะผมตัดให้ นับไปพร้อมกันเลยหนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวหันหน้ากล้องนะครับแล้วก็มาดูตรงนี้กันหน่อย มือเดียวก็สามารถตัดได้นะครับ ดูอีกจังหวะหนึ่งอีกสเต็ปหนึ่ง ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่ง มือเดียวก็ตัดได้ครับมือเดียวก็ตัดได้ นี่ใกล้ขาดแล้วอีกนิดหนึ่ง เดี๋ยวมาดูทางนี้อีกทีหนึ่ง เวลาหล่นนี่อ่ะ โอ้โห ปากกากระเด็นเลยนะครับดีนะเราไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะครับถ้าอยู่ตรงนั้นก็คงปากกากระเด็นใส่เรานี่เลยครับทุกคนนี่คือผลงานของเจ้าเลื่อยทานซูบาโซ่สิบสองนิ้วนะครับในระบบมอเตอร์ brushless นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์นะครับพร้อมกับรอบ ห้าพันสองร้อย รอบเพื่อนจะเห็นว่าสามารถตัดไม้เนี่ยนะครับเต็มหน้าบาโซ่นะครับสิบสองนิ้วได้ขนาดนี้นะครับตรงนี้อยู่ที่ประมาณสิบนิ้วได้นะครับแล้วก็กระเด็นกระดอนไปเลยเมื่อกี้เห็นปะถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับสนใจนะครับอยากจะสั่งซื้อตัวนี้ไปนะครับไม่ว่าจะตัดไม้ทำฟืนนะครับช่วยคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณน้าคุณอาคุณตาคุณยายที่บ้านๆนะครับหรือว่าอยากแนะนำให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับกดเข้าไปที่ตะกร้าตรงนี้ได้เลยตะกร้าข้างล่างได้เลยนะครับและถ้าใครชื่นชอบนะครับคลิปวิดีโอของพี่แจ็คเห็นว่านะครับช่องของแจ็คเชี่ยวชาญดีและมีประโยชน์สามารถช่วยนะครับเพื่อนๆได้นำอุปกรณ์ดีๆมาให้เพื่อนๆได้เพื่อช่วยนะครับประหยัดเวลาลดแรงไม้แรงมือกดนะครับหัวใจและแชร์ไปให้เพื่อนช่างและบุคคลธรรมดาทุกคนได้ใช้ของดีๆกันครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนครับ